ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับนาฬิกาแขวน วินเทจเรือนใหญ่โบราณเดินดีเดินตรงมาจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งเรือนนะครับ Seiko TTX 679 Made in Japan นะครับตัวนี้เป็น TRANSISTOR นะฮะเป็นเครื่องแบบ TRANSISTOR หมุนกลไกมันจะหมุนแป๊บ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 นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ฮะเป็นกลไกวินเทจรุ่นเก่านะฮะรุ่นโบราณนะครับนี่ครับเครื่องเขาก็จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ ปุ๊บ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 นะครับเดินดีเดินตรงนะครับเดินดีเดินตรงมากนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เครื่องไม่เคยซ่อมใดๆทั้งสิ้นสภาพเดิมๆทั้งหมดนะฮะเป็นงานเก่านะครับงานวินเทจนะครับอายุไม่น่าจะต่ำกว่า 35-40 ปีนะฮะกลไกรุ่นนี้นะครับแล้วก็สภาพโดยรวมก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าโดยรวมยังสวยนะครับหายากแล้วนะครับนาฬิกาแบบนี้นะครับเป็นเครื่อง TRANSISTOR ความกว้างนะครับ 32.5 สูง 30.5 นะครับ ก็คือกว้างเนี่ยประมาณ 12 นิ้วครึ่งเลยนะครับ 12 นิ้วครึ่งเลยนะครับสูง 30.5 นะครับหนาลึกนะครับ6เซนติเมตรนะครับตัวนี้ นะครับ ดูสวยหรูดูดีนะครับเป็นลาย ออกลายไม้วินเทจสวยครับตัวนี้นะครับแล้วกรอบก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีเป็นแบ็คไลท์นะฮะสมัยก่อนนะครับทนทานไม่แตกไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะครับใครอยากได้นาฬิกาสวยๆนะครับเอาไปไว้แขวนบ้านแขวน ที่ทำงานนะครับไม่เหมือนใครนะฮะโต๊ะ ทำงานต่างๆนะครับห้องรับแขกนะครับร้านกาแฟได้เลยนะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็เดินดีเดินตรงด้วยนะครับสวยหรูดูดีนะครับงานสวยนะครับ เก่าตามอายุนะครับวินเทจมากนะครับ 35-40 ปีอยู่ประมาณนี้นะครับนับวันยิ่งหาได้ยากแล้วนะครับงานแบบนี้นะครับ Made in Japan แท้ๆนะครับเดินดีเดินตรงนะใช้ถ่านก้อนกลาง1ก้อนนะครับถ่านก้อนกลาง1ก้อนแล้วก็ตัว เครื่องก็ยังเดิมๆอยู่นะครับยังเดิมๆอยู่ลังถ่านไม่มีสนิมนะครับสวยงามนะครับด้านหลังก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างคราบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะครับหาได้ยากแล้วนะครับใครอยากได้นะครับก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆมาอีกหนึ่งเรือนนะครับเรือนใหญ่ๆนะครับขอบคุณมากครับ